สวัสดีครับ วันนี้มีคำสอนทางพระพุทธศาสนาเรื่องหนึ่งที่ผมว่านะ น่าทึ่งมากๆเลยครับ คือสามารถย่อยการเดินทางที่ลึกซึ้งมากๆ ไปสู่เป้าหมายสูงสุด ให้กลายเป็นภาพที่เข้าใจง่ายเหมือนกับแผนที่เดินทางเลย
ค่ะ เป็นเรื่องราวจากบทสนทนาธรรมระหว่างพระอรหันต์สองรูปเลยนะคะ
ใช่ครับ พระปุณณมันตานีบุตรที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดนักแสดงธรรม กับพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา
แล้วหัวใจของเรื่องทั้งหมดก็คืออุปมาที่ทรงพลังมาก เรื่องรถม้าเจ็ดผลัด ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดานะคะ แต่มันคือแผนผังการปฏิบัติธรรมที่แบบชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า แผนที่นี้พาเราไปที่ไหน แต่ที่ผมว่าน่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะ คือการสำรวจกับดักที่คาดไม่ถึงระหว่างทาง ที่แม้แต่ความรู้สึกดีๆ อย่างความสุขเนี่ย ก็กลับกลายเป็นอุปสรรคได้
อือหือ
อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
ซึ่งจุดนี้สะท้อนความเป็นเลิศในการสอนของพระปุณณมันตานีบุตรได้ดีที่สุดเลยค่ะ คือการทำให้กระบวนการที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ เห็นภาพชัดเจน แล้วก็ยังชี้ให้เห็นถึงจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษด้วย
งั้นก่อนจะไปดูแผนที่เรามาทำความรู้จักคนเขียนแผนที่กันก่อนดีกว่าครับ พระปุณณมันตานิบุตรท่านเป็นใครทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นเลิศด้านการแสดงธรรมครับ
ท่านมีพื้นเพที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ท่านเป็นหลานแท้ๆของพระอัญญาโกณฑัญญะ
โอ้โห
ซึ่งก็คือพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา หรือที่เราเรียกกันว่าปฐมสาวกนั่นเองค่ะ
เรียกว่าคลุกคลีอยู่ในแวดวงอริยบุคคลมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แล้วท่านเข้ามาบวชได้ยังไงครับ
ก็ได้รับการชักชวนจากลุงของท่านนี่แหละค่ะ และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงทำให้ท่านปฏิบัติอย่างเข้มข้น จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในเวลาที่ไม่นานเลย
และความสามารถพิเศษที่ทำให้ท่านเป็นที่จดจำก็คือการที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็น เอตทัคคะ หรือผู้เป็นเลิศด้านการแสดงธรรม
ใช่ค่ะ
ความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องยากให้ง่ายนี่เองสินะครับ ที่ทำให้ท่านโดดเด่น งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ท่านเปลี่ยนการเดินทางที่ซับซ้อนไปสู่นิพพาน ให้กลายเป็นเรื่องราวของรถม้าเจ็ดผลัดได้อย่างไร ภาพมันเป็นแบบไหนครับ
ภาพที่ท่านวาดขึ้นมาก็คือ มีพระราชาองค์หนึ่ง ต้องการเดินทางจากเมืองสาวัตถีไปเมืองราชคฤห์ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมาก เดินทางรวดเดียวไม่ไหว ก็เลยต้องเตรียมรถม้าไว้ทั้งหมด 7 ผลัด จอดรออยู่ตามสถานีต่างๆ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
อืม
พอเดินทางมาถึงสถานีหนึ่ง ก็เปลี่ยนไปขึ้นรถคันใหม่ เดินทางต่อไปเป็นทอดๆ จนกว่าจะถึงจุดหมาย
ภาพชัดมากครับ เหมือนการวิ่งผลัดเลย แล้วรถม้าแต่ละผลัดที่ว่านี้มันคืออะไรในโลกของการปฏิบัติธรรมล่ะครับ ถ้าให้ผมเดา รถผลัดแรกสุดก่อนจะออกเดินทางไปไหนไกล ๆ ได้ มันน่าจะต้องเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุด อย่างการเตรียมตัวให้พร้อม ไม่สร้างปัญหาให้ใคร ประมาณเรื่องศีลหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ รถผลัดที่ 1 ก็คือศีลวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์แห่งศีล มันคือฐานรากของการเดินทางทั้งหมดเลยค่ะ คือการดูแลรักษากายวาจาของเราให้เรียบร้อย ไม่ไปเบียดเบียนใคร
ครับ
ถ้าฐานนี้ไม่แน่น หรือรถคันแรกยังไม่พร้อม ก็ไม่มีทางออกเดินทางไปสู่สถานีต่อไปได้เลย
โอเคครับ พอมีฐานที่มั่นคงแล้วก็เหมือนรถพร้อม คนพร้อม ทีนี้รถคันที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของการฝึกฝนจิตใจให้พร้อมเดินทางไกลใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอมีศีลเป็นพื้นแล้ว รถผลัดที่ 2 ก็คือจิตตวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์แห่งจิต พูดง่ายๆ ก็คือการทำสมาธินั่นเอง เป็นการฝึกจิตที่เคยกระจัดกระจาย ให้กลับมารวมเป็นหนึ่ง มีกำลัง
อืม
มีความตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องต่างๆ เหมือนการเตรียมเครื่องยนต์ให้มีกำลังสูง พร้อมจะวิ่งในเส้นทางที่ท้าทายขึ้นค่ะ
มีทั้งศีลเป็นเกราะป้องกัน มีทั้งสมาธิเป็นกำลังเครื่องยนต์ ทีนี้ก็น่าจะพร้อมลุยทางไกลแล้ว รถผลัดที่ 3 กับ 4 นี้คืออะไรครับ
ตั้งแต่รถผลัดที่ 3 เป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มเข้าสู่เขตแดนของปัญญาแล้ว
อ๋อครับ
รถผลัดที่ 3 คือทิฏฐิวิสุทธิ และผลัดที่ 4 คือกังขาวิตรณวิสุทธิสองขั้นนี้จะมาคู่กันคือการใช้จิตที่มีกำลังจากสมาธิ มาพิจารณาแยกแยะองค์ประกอบของชีวิต จนเห็นความจริงว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเราความคิดอารมณ์ หรือสิ่งของต่างๆ มันก็ประกอบขึ้นจากสองส่วนคือรูปกับนามเท่านั้น
รูปกับนาม
ใช่ค่ะ พอเห็นแบบนี้ความสงสัยในเรื่องต่างๆ ของชีวิตก็จะหมดไป
อ๋อ เหมือนกับพอเรามีสมาธิเราก็เริ่มมองเห็นส่วนประกอบของปัญหาได้ชัดขึ้น เหมือนช่างที่มองเครื่องยนต์แล้วรู้ว่าชิ้นไหนคืออะไร ไม่ได้มองเป็นก้อนเหล็กก้อนเดียวอีกต่อไป
ใช่เลย
ความสงสัยว่าจะซ่อมยังไงก็เลยหายไป
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ พอสิ้นสงสัยแล้วก็เดินทางต่อด้วยรถผลัดที่ 5 และ 6 คือมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ และปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ
ชื่อยาวหน่อยนะครับ
ค่ะ ชื่ออาจจะยาวหน่อย แต่หัวใจของมันคือช่วงที่ปัญญาเริ่มเฉียบคมขึ้นมาก หรือที่เรียกว่าช่วงของวิปัสสนาญาณ คือการเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงแล้ว ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และไม่มีตัวตนที่แท้จริง
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญคือสามารถแยกแยะได้ชัดเจนว่า ทางไหนคือทางปฏิบัติที่ถูก และทางไหนคือทางที่หลงไป
และสุดท้ายก็มาถึงรถม้าคันสุดท้ายที่จะพาไปส่งถึงหน้าประตูเมืองเลย
ค่ะ รถผลัดที่ 7 คันสุดท้าย คือญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์แห่งความรู้แจ้ง เป็นผลลัพธ์สุดท้ายของการเดินทางทั้งหมด เป็นการบรรลุธรรมโดยสมบูรณ์ เปรียบเหมือนรถม้าคันสุดท้ายที่พาพระราชาไปถึงประตูเมืองราชคฤห์ซึ่งในอุปมานี้ก็คือนิพพานนั่นเองค่ะ
เป็นลำดับขั้นที่สมเหตุสมผลและเห็นภาพมากๆเลยครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมได้ยินมาแล้วรู้สึก ทึ่งมาก คือเขาบอกว่าช่วงที่อันตรายที่สุดของการเดินทางนี้ ไม่ใช่ช่วงเริ่มต้น แต่กลับเป็นช่วงที่ปัญญากำลังแก่กล้า คือช่วงเปลี่ยนผ่านจากรถผลัดที่ 5 ไป 6 นี่มันยังไงกันครับ
ผู้ปฏิบัติจะเจอกับสภาวธรรมกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส10
วิปัสสนูปกิเลส10
ค่ะ หรือแปลตรงๆก็คือ เครื่องเศร้าหมองของวิปัสสนา 10 อย่าง ที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคขัดขวางการเดินทางของปัญญา
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้มันขัดกับความรู้สึกมากเลยนะ คือพอเราพูดคำว่ากิเลสหรือเครื่องเศร้าหมอง เราจะนึกถึงโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นด้านลบ
ใช่ค่ะ
แต่ใน10อย่างนี้กลับมีสิ่งที่ดูดีมากๆรวมอยู่ด้วย เช่น ปิติคือความอิ่มใจเบิกบาน หรือสุขคือความสบายกายสบายใจ เราปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้ใจสงบมีความสุขใช่ไหมครับ แล้วทำไมพอมีความสุขจริง ๆ กลับกลายเป็นว่ามันคืออุปสรรคซะอย่างนั้น มันเหมือนกับว่าเป้าหมายที่เราวิ่งตามหา พอเจอแล้วกลับต้องทิ้งมันไปเหรอครับ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนี่คือความแยบคายของคำสอนนี้ เราต้องกลับไปดูเป้าหมายของการเจริญวิปัสสนาก่อนว่า คือการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พอผู้ปฏิบัติเจริญปัญญาไปถึงจุดหนึ่ง จิตจะละเอียดและทรงพลังมาก จนเกิดสภาวะที่ดีงามต่างๆ ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างเจิดจ้า ปัญญาที่เฉียบคม สติที่ชัดเจน รวมถึงปิติและความสุขที่มันท่วมท้นและลึกซึ้งกว่าความสุขทางโลกที่เคยเจอมาทั้งชีวิตเลยค่ะ
แล้วมันกลายเป็นปัญหายังไงครับ การมีความสุขมากๆ น่าจะเป็นเรื่องดี เป็นเหมือนรางวัลจากการปฏิบัติไม่ใช่เหรอ
ปัญหาเกิดจากการยึดติดค่ะ
ยึดติด
ใช่ค่ะ เมื่อผู้ปฏิบัติได้สัมผัสกับปิติหรือสุขที่มันท่วมท้นขนาดนั้น เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดความพอใจติดใจ และอาจจะสำคัญผิด คิดไปว่า นี่แหละคือนิพพานที่เราตามหามาตลอด
อ๋อ
พอความคิดนี้เกิดขึ้นอะไรจะตามมาคะ ก็คือการหยุดพิจารณาความจริงต่อไป เพราะมัวแต่เพลิดเพลินเสพสุขอยู่กับสภาวะตรงหน้า
ครับ
ลืมไปว่าเป้าหมายคือการเห็นว่าแม้แต่ความสุขนี้ มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนคนที่เล่นเกมแล้วติดอยู่ในด่านโบนัสใช่ไหมครับ
อ่า ใช่เลยค่ะ
ของรางวัลมันเยอะ monster ก็ง่าย สนุกเพลินจนไม่อยากไปสู้กับบอสใหญ่ด่านสุดท้ายที่มันยากกว่าแล้ว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมาก การติดอยู่ในความสุขนั้น จึงกลายเป็นกับดักที่สวยงาม ทำให้การเดินทางต้องหยุดชะงัก เหมือนคนที่พอใจกับรถผลัดที่ 5 แล้ว ไม่ยอมเดินทางต่อไปยังรถผลัดที่ 6 และ 7
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมแม้จะความดีและความสุข ก็อาจเป็นอุปสรรคที่อันตรายที่สุดได้ ถ้าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น และไม่เห็นมันตามความเป็นจริง
เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับว่า อุปสรรคไม่ได้มาในรูปแบบที่น่าเกลียดน่ากลัวเสมอไป บางทีมันก็แฝงมาในความสวยงามนี่แหละ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้ขอเชื่อมโยงกลับมากับคุณสมบัติของพระปุณณมันตานีบุตรอีกครั้งนะครับ การที่ท่านสามารถสอนเรื่องที่ลึกขนาดนี้ได้ แสดงว่าท่านไม่ได้แค่รู้ทฤษฎี แต่ท่านต้องใช้ชีวิตตามที่สอนด้วยอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
นี่คือหัวใจที่ทำให้คำสอนของท่านทรงพลังเลยค่ะ คือความสอดคล้องระหว่างคำสอนกับชีวิต ท่านดำเนินชีวิตตามหลักธรรมที่ท่านใช้สอนศิษย์อยู่เสมอ ซึ่งก็คือหลักธรรมที่เรียกว่ากถาวัตถุ10
คาถาวัตถุ10
ค่ะ
หรือหัวข้อสนทนา10ประการที่จะนำพาไปสู่ความเจริญในธรรมเท่านั้น
มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มันเป็นเหมือนธีมในการใช้ชีวิตและการสนทนาของท่านเลย เช่น ความมักน้อย คือไม่ต้องการอะไรมาก ความสันโดษ พอใจในสิ่งที่มี
ครับ
ความสงบสงัด ชอบอยู่ในที่เงียบ การมีความเพียร ไปจนถึงเรื่อง ศีล สมาธิ ปัญญา ที่เราเพิ่งคุยกันไปในเรื่องรถม้านั่นแหละครับ
ฟังดูเป็นคุณธรรมที่งดงามของการเป็นนักปฏิบัติธรรมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือหัวข้อที่ 9 และ 10 คือวิมุตติ หรือความหลุดพ้น และวิมุตติญาณทัศนะ คือความรู้ความเห็นว่าตนหลุดพ้นแล้ว
อืม ตรงนี้มีประเด็นที่น่าคิดเหมือนกัน การพูดถึงการบรรลุธรรมของตัวเอง หรือการรู้ว่าตนหลุดพ้นแล้วแบบนี้มันดู สุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับสำหรับคนนอกที่มองเข้ามา เขาจะแยกเจตนาที่บริสุทธิ์ออกจากการโอ้อวดได้อย่างไร
อือหือมันไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าแบบไหนคือการแสดงธรรม แบบไหนคือการอวดอ้าง
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ ในทางธรรมวินัยแล้ว จุดตัดสินมันอยู่ที่เจตนา ไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาของสิ่งที่พูด
อ๋อ อยู่ที่เจตนา
ใช่ค่ะ การกล่าวถึงสภาวะธรรมชั้นสูงของตัวเองจะผิดร้ายแรงทันที หากมีเจตนาเพื่ออวดอ้าง ให้คนมาศรัทธาในตัวบุคคล หรือหวังลาภยศสรรเสริญ แต่จะไม่ผิดเลยหากเป็นการสนทนาการระหว่างผู้ปฏิบัติ ที่มีความเข้าใจตรงกันเพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับ
หรือการแสดงธรรมเพื่อชี้ทางให้กำลังใจแก่ศิษย์โดยมีเจตนาที่บริสุทธิ์เพื่อประโยชน์ในการสืบทอดคำสอนจริง ๆ เหมือนที่พระปุณณมันตานีบุตรสนทนากับพระสารีบุตร ก็เพื่อจะเช็คความเข้าใจกันให้ตรงกันมากขึ้นนะคะ ว่าสิ่งที่เราเข้าใจมานั้นถูกต้องจริง ๆ
ชัดเจนเลยครับ เจตนาคือตัวชี้วัดจริง ๆ งั้นเรามาลองสรุปแก่นความคิดที่เราได้จากเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ถ้าให้ผมสรุปประเด็นแรกที่ได้เลยคือ ทุกอย่างมีลำดับขั้นไม่มีทางลัด
ถูกต้องค่ะ การเดินทางด้วยรถม้า7ผลัด มันบอกเราชัดเจนว่าต้องไปทีละก้าว เริ่มจากฐานคือศีล ไปสู่กำลังคือสมาธิ และใช้เครื่องมือคือปัญญา จะกระโดดไปขึ้นรถคันสุดท้ายเลย ทั้งที่ยังไม่ได้ออกจากเมืองเริ่มต้น
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ประเด็นที่สองที่ผมว่ามันจะติดอยู่ในใจผมไปอีกนานเลยก็คือ ระวังกับดักที่ซ่อนอยู่ในความสำเร็จ หรือความรู้สึกดีๆ แม้แต่ความสุขอิ่มใจจากการปฏิบัติ ก็อาจกลายเป็นคุกที่สวยงามได้ ถ้าเราเผลอไปยึดติดกับมัน
และขอเสริมประเด็นสุดท้าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของพระปุณณมันตานีบุตรเลยก็คือ ความสอดคล้องระหว่างคำสอนกับชีวิต การที่ท่านเป็นผู้สอนที่ยอดเยี่ยมได้ ก็เพราะท่านเป็นผู้ปฏิบัติที่ยอดเยี่ยมมาก่อน
ครับผม
การที่ท่านยึดมั่นในกถาวัตถุ10ทำให้คำสอนของท่านไม่ได้มาจากความจำแต่มาจากประสบการณ์ตรง มันเลยทรงพลังและน่าเชื่อถืออย่างแท้จริง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ อุปมาเรื่องรถ7ผลัดนี้ ไม่ใช่แค่แผนที่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ผมว่ามันคือบทเรียนเกี่ยวกับการเดินทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ ๆ ในชีวิตเราทุกคนเลย
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าเป้าหมายของใครจะเป็นอะไร การจะไปให้ถึงจุดนั้นได้ ต้องมีรากฐานที่มั่นคง
ต้องมีสมาธิ จิตตะ
ต้องใช้ปัญญาแก้ปัญหา
ทิฏฐิ
และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องรู้เท่าทันความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ระหว่างทางที่อาจทำให้เราหลงระเริงจนหยุดเดินไปข้างหน้า
วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งลึกซึ้ง และให้ข้อคิดที่นำไปปรับใช้ได้จริงอย่างมากเลยครับ
ก่อนจะจบการสนทนา อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
เรื่องราวนี้ชวนให้เรากลับมาสำรวจตัวเองค่ะว่า ในเส้นทางการมุ่งสู่เป้าหมายของเราตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัว หรือการพัฒนาตัวเอง มีความสุข หรือความสำเร็จระหว่างทาง อะไรบ้างที่เราอาจจะกำลังเพลิดเพลินอยู่กับมัน จนทำให้เราหยุดที่จะก้าวต่อไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า บางทีด่านโบนัสที่เรากำลังสนุกอยู่นั้น อาจกำลังทำให้เราลืมไปว่า ยังมีบอสใหญ่รอเราอยู่ที่ปลายทางก็เป็นได้ค่ะ